ภาพล่าสุดซันนี่ สุวรรณเมธานนท์เลิกเป็นดาราไม่นาน ไม่นานมานี้ซันนี่ประกาศออกจากวงการขอทำเป็นงานอดิเรกพร้อมเผยอาชีพใหม่ที่ทำด้วยความรักเป็นคนรักแมวแบบขั้นสุดงานนี้พระเอกหนุ่มซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ถึงขั้นลาออกจากวงการว่าขอยึดการเลี้ยงแมวเป็นอาชีพหลักเพราะทั้งรักทั้งหลงจริงๆเล่นหนังเป็นงานอดิเรกครับอาชีพหลักคือเลี้ยงแมวหลงครับรักเป็นบุตรผมออกจากวงการแล้วที่ทำนี่คือทำเป็นงานอดิเรกส่วนสาเหตุที่ออกจากวงการซันนี่เผยว่าเพราะอยากเลี้ยงแมวเพราะว่าเราต้องดูแลสองชีวิตนี้ให้ดีก็รอแมวสองตัวโตแล้วมาเลี้ยงผมบ้างครับเขาทำได้หลายอย่างเลยนะทำเอกสารก็ได้เป็นเสมียนได้ทำได้หมดเก่งตั้งใจจะเลี้ยงแมวเป็นบุตรเป็นหลานเป็นครอบครัวเราแล้วแต่เขาเลยแล้วแต่วาระว่าเขาจะมีเพิ่มหรือเปล่าเพราะสองตัวที่มีก็มาด้วยความบังเอิญหมดเลยแมวสำหรับผมคือมันน่ารักที่สุดในโลกไม่เคยเห็นอะไรที่น่ารักขนาดนี้ถูกต้องไปหมดเลยหน้าตาน่ารักนิสัยดีตัวนุ่มตัวหอมตลกด้วยรับแมวเปลี่ยนมุมมองชีวิตจากที่ไม่เคยคิดจะเลี้ยงเพราะเราต้องทำอะไรหลายอย่างแต่พอเขามาอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่ด้วยตลอดเลยเนี่ยเดี๋ยวถ่ายหนังสือก็ต้องเอาไปฝากคนอื่นไว้เศร้าไม่อยากห่างแมวอยากให้มาอยู่ด้วยกันมีแต่แมวไม่มีภรรยาครับมีแต่แมวนี่แหละครับแก่แล้วอยู่แบบนี้แหละดูสิผมงอกขึ้นไปหมดแล้วผมกับบุตรอยู่กันเองได้ครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวนี้เขามีสั่งของออนไลน์มากินกันแล้วแม้ผมเขาก็ไม่สนแล้วเขาหนีผมไปแอฟริกาแล้วเขาไม่เคยสนใจเลยและล่าสุดหนุ่มซันนี่จำต้องห่างบุตรที่แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่แดนอาทิตย์อุไรประเทศญี่ปุ่นพร้อมแก๊งเพื่อนดาราโอปอปนิสราและปุกกี้ปวีนุชโดยสาวโอปอได้เผยภาพพร้อมแคปชั่นสุดแกงเพื่อนว่ามา Snow Monkey Park ที่ญี่ปุ่นค่ะพาซันนี่กับปุกกี้กลับบ้านงานนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความเห็นว่าแก๊งเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครเนื้อคู่ประตูถัดไปเพื่อนเขาเปิดอกคุยกันชายซันนี่มีแมวตัวใหม่ครอบครัวให้อภัยกลับเข้าฝูงได้แล้วใช่ไหมคะดีใจด้วยค่ะหยอกหยอกนะคะลุงซันนี่